สุดปังรวยทันใจ แจกฟรีชุดเลขมงคล เสริมดวงการเงิน คนเกิดวันอังคาร ชีวิตแสนง่าย เมื่อคุณมี ป้ายบอกทาง หมอณียิปซีนำโชค สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเลขของคนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารตัวเลขของคนวันอังคารคือเลข3นะคะ เลข3 คนเกิดวันอังคารเป็นชาตินักรบมาเกิดนะคะ นิสัยก็จะ ดุดันฮึกเหิมนิดนึงนะคะ ข้อควรระวังก็ให้ลดทิฐิมานะลงนะคะ เพราะว่าโดยนิสัยดั้งเดิมจะเป็นเหมือนผู้นำ เป็นแม่ทัพ นายกอง หัวหน้างานอะไรประมาณนี้นะคะ นิสัยก็เลยจะเหมือนแบบ จะไม่ยอมเสียเหลี่ยมใคร จะไม่ยอมใครอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ข้อดีคือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ถ้าตั้งใจทำอะไรก็จะต้องทำให้สำเร็จ ประมาณนั้นนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร และเลขที่เสริมดวงการเงินดึงดูดทรัพย์ของทรัพย์ ปัจจุบันจนถึงทรัพย์อนาคตนะคะ ของคนเกิดวันอังคารก็คือหมายเลข5 ตัวเลขที่ช่วยเสริมเรื่องทรัพย์ในอดีตทรัพย์อดีตชาติ หรือมรดกตกทอดนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารคือเลข8ค่ะ อีกหนึ่งตัวเลขที่มีความสำคัญนะคะสำหรับ คนเกิดวันอังคารคือเลข1ค่ะ เลข1เป็นตัวเลขที่มีอิทธิพลในการช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนหนุนดวงนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร และเราใช้ตัวเลขทั้ง3ตัวคือ1เลข5เลข8นะคะในการวางรหัส เสริมทรัพย์เสริมดวงดึงดูดทรัพย์เสริมโชคลาภเสริมมงคลให้กับชีวิตสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ คู่เลขมงคลอาจจะเป็น1551 8998 แบบนี้นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร ส่วนเลขที่ควรระวังหรือเลขต้องห้ามเลขกาลกินีสำหรับคนเกิดวันอังคารคือเลข2ค่ะที่ต้องควรระวังนะคะ คำว่ากาลกินีหรือเลขต้องห้ามในที่นี้หมายถึงว่าเลข2คือเลขของดาวจันทร์ดาวจันทร์เป็นดาวที่มีความอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะก็จะไปมีอิทธิพลกับหมายเลข3คือวันอังคารทำให้จิตใจอ่อนไหวนะคะถ้าเกิดได้รักและจะลุ่มหลง ทำให้เกิดการตัดสินใจอะไรที่ไม่เฉียบขาด ขาดความ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็ทำอะไรไปด้วยความที่ว่า อาจจะหลงในความรักนะคะอันนี้คือข้อควรระวังสำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะ ในการที่จะวางรหัสเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็งดเว้นเลข2นะคะ แต่ว่าถ้าเราเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะมีให้น้อยตัวที่สุดนะคะ อาจจะมีแค่ตัวเลขเดียวในเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ไม่ควรให้มีเลข2อยู่หัว เบอร์ แล้วก็ตำแหน่งท้ายสุดของเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับ คนเกิดวันอังคารนะคะ แล้วก็คู่เลขที่เป็นมงคลต่างๆนะคะ ก็ เพื่อนๆคนเกิดวันอังคารสามารถนำไปวางรหัส ATM รหัส บัตร เกี่ยวกับการเงินต่างๆ รหัสตู้เซฟแบบนี้นะคะ หรือว่า เลขที่บ้านทะเบียนรถ ค่ะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการ ใช้ดึงดูดทรัพย์ โชคลาภ เสริมดวงการเงินการงาน เสริมอำนาจวาสนานะคะ สามารถนำไปใช้ได้ ไปปรับใช้ได้ให้เป็นคู่เลขมงคลนะคะ ที่เข้าเซตกันแล้วก็เป็นเฉพาะดวงของคนเกิดวันอังคารค่ะ ก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็เห็นผลเร็วทันใจค่ะ ชุดเลขดึงดูดทรัพย์ หนุนดวง โชคลาภ การเงิน การงานนะคะสำหรับคนเกิดวัน อังคารนะคะ 915 516 895 891 395 51 56 59 87 เลขกลุ่มนี้นอกจากว่าเป็นเลขที่ว่าหนุนดวง เรียกทรัพย์นะคะ เสริมดวงโชคลาภ การเงิน การงาน อำนาจวาสนาแล้วนะคะ ก็จะมี ความหมายหมายถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เป็นซิกเซนส์นะคะ มีสัมผัสพิเศษนะคะ เลขกลุ่มนี้ความหมายก็ จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้า เพื่อนๆสามารถเอาไปวางเป็นรหัส ATM นะคะ รหัสบัตรการเงินต่างๆ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ทะเบียนรถ เลขที่บ้านนะคะ สามารถเอาไปใช้หนุนดวงเรียกทรัพย์ได้นะคะ แล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคาร ขอให้เพื่อนๆที่เกิดวันอังคาร มีโชคลาภนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอณีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ